ยังตามต่อกับการประชุมไอออนส์ครั้งที่ 8 นะครับ โดยกองทัพเรือไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพพร้อมกับผลักดันแนวคิด Blue Economy เชื่อว่าจะเกิดประโยชน์กับประชาชนติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานครับ
การประชุมกองทัพเรือประเทศในภูมิภาคมหาสมุทรอินเดียครั้งที่ 8 หรือประชุมไอออนครั้งที่ 8 ยังดำเนินต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 หลังวานนี้มีการเปิดการประชุมอย่างเป็นทางการพลเรือเอกอดุงพันธ์เอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือเปิดใจหลังมอบตำแหน่งประธานไอออนจากผู้บัญชาการทหารเรือฝรั่งเศสระบุ จากนี้ไปถึงธันวาคม 2568 แนวคิด Blue Economy ที่ไทยผลักดันจะเกิดประโยชน์ครอบคลุมทุกมิติของการใช้ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล
Blue Economy รวมแล้วมีอยู่ 3 มิติด้วยกัน คือเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อมและความมั่นคงนะครับ ขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษว่า Economy Environment แล้วก็ Maritime Security ก็คือประเด็นต่างๆ อันเนื่องมาจาก Blue Economy เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัย การรักษาสิ่งแวดล้อม การทำให้ประเทศในมหาสมุทรอินเดียมีความมั่นคง และความร่วมมือทางด้านข่าวสารต่างๆ จะถูกหยิบยกมาเป็นประเด็นสำคัญที่กองทัพเรือที่เราจะรับผิดชอบใน 2 ปีนี้ ต่อไปนี้ประชาชนที่ใช้ทะเลทั้งหมด ไม่ว่าท่านจะมาเที่ยวทางทะเล หรือการขนส่งทางทะเลไม่ว่าจะขนถ่ายน้ำมัน หรือขนส่งสินค้า หรือแม้แต่ฐานขุดเจาะ หรือแม้แต่การจับปลา ทุกมิติจะได้รับการดูแลจากกองทัพเรือไทย เพื่อให้ทะเลไทยมั่นคงและนำไปสู่คอนเซปต์ Blue Economy ครับ
ตามกำหนดแม้การประชุมไอออนครั้งที่ 8 จะปิดฉากลงในวันพรุ่งนี้ แต่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการผลักดันแนวคิด Blue Economy ซึ่งหากประสบความสำเร็จก็จะเกิดประโยชน์กับไทยและนานาประเทศ ตอกย้ำให้เห็นถึงศักยภาพของกองทัพเรือและประเทศไทยต่อประชาคมโลกอีกครั้ง suwit mingmol สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน